สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปนะคะ คุณกับเขาคนเกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงครึ่งหลังกันยายนนะคะ มาดูกันว่าคุณกับเขาเป็นอย่างไรกันบ้างช่วงนี้นะคะ คุณตอนนี้นะคะน่าจะใช้สติปัญญาใช้ความคิดนะคะ ในการตรึกตรองอะไรค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะรอดูสถานการณ์นะคะ เป็น Hangman เลยนะตอนนี้เนาะคุณอาจจะรอดูสถานการณ์ รอข่าวอะไรบางอย่าง เพื่อตัดสินใจอะไรบางอย่างก็ได้นะตอนนี้คุณอาจจะมีความชะงักงันนะคะ การรออะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ รอข่าวก็ได้ หรือรออะไรที่จะตัดสินใจในความสัมพันธ์ของคุณนะคะณตอนนี้เนาะคุณนะคะ อาจจะมีพลังงานที่ดีลกับ The Chariot นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎก็ได้นะคะ หรือว่าชาวต่างชาติ หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับวิศวะนะคะ เทคนิค ต่างๆนะคะ เป็นงานเฉพาะทางนะคะ ก็เป็นไปได้ คนคนนี้นะคะ มีความโดดเด่นในตัวเองนะคะ คนที่คุณดิวอยู่ เขาอาจจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มุ่งมั่นในการทำงานนะคะ และอาจจะ มีอายุที่อ่อนกว่าคุณได้นะคะ หรือว่าเป็นอายุไล่เลี่ยกัน แต่ว่าดูอ่อนวัย หรือว่า เขานะคะค่อนข้างจะ popular ในวงสังคมของเขาก็เป็นไปได้เนาะพลังงานของคนที่คุณดิวอยู่นะคะ เขานะคะอาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะ The Chariot นะคะ คือความรักของคุณความสัมพันธ์อาจจะตั้งอยู่บนความมีอุปสรรคนะคะ เรื่องหนทางไกลเกิดอาการพลัดพรากนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะเนี่ยห้าถ้วยอยู่ไกลจากกันนะคะ แล้วคุณก็คิดถึงเขาอ่ะค่อนข้างมากเลยนะคะ แต่ความเป็น judgment ก็ออกมาบอกว่าคุณทั้งคู่อ่ะยังไงเดี๋ยวก็ต้องได้เจอกันค่ะ เพราะคุณทั้งคู่มีความเป็น soul connection นะคะ มีความที่เป็นคู่กันอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณทั้งคู่อ่ะความห่างไกลมันก็อาจจะแค่ห่างตอนนี้ แต่ว่ายังไงซะคุณทั้งคู่มีสิทธิ์ที่จะวนกลับมานะคะ ได้เจอกันอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเงียบกันไป หรือว่าไม่ได้เจอกันหรือคุยกันน้อยก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าคุณทั้งคู่ตัดกันไม่ขาดหรอกนะคะ เป็น The Devil เนาะคุณมีแบบความผูกพันกันค่อนข้างลึกซึ้งนะคะ ถึงแม้ว่าใจคุณตอนนี้อาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ อยากจะเอาตัวเองออกมาเหมือนเป็น Hangman เนี่ยแหละนะคะ อยากจะอยู่เฉยๆ ไม่อยากจะคิดอะไรทั้งนั้นอ่ะตอนนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันเครียดนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ คือ เวลานะคะมันจะเป็นตัวช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรกับคนในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แต่ไพ่ออกมาบอกว่า เดี๋ยวนะคะ การใช้เวลาของคุณน่ะสักพักอยู่กับตัวเองสักพักนะคะ เขาก็อยู่ในสเปซของเขาสักพัก แต่เดี๋ยวนะคะ คุณกับเขาอ่ะก็จะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้คุยกันนะคะ ได้แบบเขาเรียกอะไร ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ ในอนาคตได้ เพราะว่าไพ่แนวโน้มของคุณเป็น The Sun นะคะเนี่ย คุณตอนนี้ถึงจะมีความเครียดนะคะ นอนไม่หลับคิดมากอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ให้แบบอย่ากังวลมาก ไพ่แนะนำว่าคุณกังวลมากไปนะคะ สุขภาพคุณก็จะไม่ดีด้วยนะคะ ให้คุณเชื่อไว้เสมอว่าชีวิตของคุณและความสัมพันธ์ของคุณณตอนนี้มันกำลังจะดีขึ้นนะคะ คุณต้องพยายามอยู่กับตัวเองนะคะ ใช้สติปัญญาคิดเหตุผลนะคะว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณ แต่ว่าคิดได้แต่ว่าอย่าคิดมากจนเป็นก้าวดาบนอนไม่หลับอย่างนี้นะคะ พยายามคิด คิดแล้วก็ปล่อยมันไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ แบบ คือคุณอาจจะแบบคิดถึงเขามากนะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าคือบางทีคุณต้องปล่อยวางบ้างนะคะ อย่าคิดจนเกินไปนักนะคะ ทำให้ร่างกายเราไม่ได้พักผ่อนนะคะ ยังไงซะ The Sun ออกมาบอกอยู่แล้วว่า ไม่ว่าคุณหวังอะไรไว้ คุณจะสมหวังนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณ ถ้าคุณหวังให้เขา รอข่าวจากเขา คุณก็จะได้ข่าวจากเขา หวังว่าเขาจะกลับมาคุยกับคุณปกตินะคะ ความรักความสัมพันธ์ของเราจะกลับมาดีเหมือนเดิม มันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะ The Sun น่ะเป็นไพ่ที่สุดแล้วนะคะ ถึงความสุขสมหวังในทุกด้านนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณเครียดคุณอะไรอยู่ ขอให้คุณวางใจว่าคุณจะพบความสุขนะคะ ที่คุณกำลังรอคอย ไม่ว่าคุณกำลังรอข่าวสารจากเขา รอข่าวสารจากคนไกลนะคะ ไม่ได้คุยกันมาพักหนึ่งแล้วกับคนของคุณนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จในไม่ช้า คุณจะได้เจอเขานะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ขอให้คุณเชื่อนะคะ ว่าคุณจะได้รับข่าวดีนะ ไพ่ Oracle Love Card บอกว่า Hand of Cards นะคะ คุณนะคะมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ ทำอะไรก็ไม่ทำอะไรก็ได้ในความสัมพันธ์นะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะว่าความสัมพันธ์มันดีหรือไม่ดีที่ผ่านมา แล้วคุณต้องการที่จะเลือกแบบไหนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีหรือความสัมพันธ์ที่แย่นะคะ healthy choice เนาะ making healthy choice in love and life นะคะ ให้ดูแลตัวเองให้มากๆ ให้มีความสุขกับตัวเองให้มากๆนะคะ อย่าเครียดเป็นก้าวดาบอย่างที่ไพ่ขึ้นเมื่อกี้นะคะ เพราะว่า ยิ่งคุณเครียดคุณก็จะไม่ได้คำตอบอะไรในชีวิต คุณต้องพยายามแบบว่าปลดปล่อยความรู้สึกที่ไม่ดีออกไปจากหัวของคุณให้มากๆ แล้วคุณก็รับแต่พลังงานที่ดีๆเอาไว้นะคะ พยายามมีความสุขกับตัวเอง ดูแลตัวเองเยอะๆนะคะ เดี๋ยวพลังงานที่ดีส่งออกไป คนของคุณก็จะรับรู้ได้นะคะ ว่าคุณมีพลังงานบวก พลังงานที่ดีนะคะ ความสัมพันธ์ดีๆ ก็จะพลิกฟื้นนะคะ กลับคืนมานะคะ Don't stop Archangel บอกว่าอย่าหยุดเห็นไหมคะ อย่าหยุดอะไรก็แล้วแต่ อย่าหยุดที่จะเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ที่จะมีขึ้น อย่าหยุดที่จะเชื่อว่าความสัมพันธ์ของคุณยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่นะคะ ไพ่บอกว่า don't stop คือ don't stop to faith don't stop to trust ได้หมด คืออย่าหยุดที่จะเชื่อ อย่าหยุดที่จะ dream อย่าหยุดที่จะฝัน คนเราก็ต้องมีความหวังไว้เสมอใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่มีเนี่ย เราก็จะใช้ชีวิตลำบากเนาะ ถ้าเราไม่มีความหวังไม่มีพลังในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลออกมาบอกว่าอย่าหยุดนะคะ ที่จะ thinking อย่าหยุดที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณเองนะคะ ไพ่ Wing of Soul Sister แนะนำคุณว่า authenticity is your true beauty นะคะหมายความว่าความงดงามที่แท้จริงก็คืออยู่ที่ตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ คือความจริงแท้แน่นอนที่สุดอ่ะก็คือ your true beauty ความงามที่มาจากใจจริงๆของคุณนะคะ คือเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณอะมันบ่งบอกออกมาจากความเป็นคุณ ถ้าคุณมีพลังงานที่ดีนะคะ คุณก็จะมีเสน่ห์ออกมา มีออร่าออกมานะคะ มีความสุขกับตัวเองให้มากนะคะ ถ้าคุณมีความสุขกับตัวเองมากๆ ความมีออร่าก็จะเปล่งประกายยิ้มแย้มออกมาจากใบหน้าของคุณเลยนะคะ ออร่าเกิดทุกคนเห็นก็เขาเรียกว่าอะไรก็ happy มีความสุข คนที่คุณอยู่ด้วยก็มีความสุขเมื่อได้เห็นใบหน้าที่มีรอยยิ้มของคุณนะคะคนในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เมื่อเขาเห็นคุณ happy มีพลังงานที่ดีส่งออกไป คือเสน่ห์มันก็จะเกิดนะคะ มันก็จะเกิดเลยอะ่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณเองมีเสน่ห์นะคะ ดาวพระราหูนะคะ เลข 8 คือมีเสน่ห์มากนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณมีแรงดึงดูด มี charming มีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามของคุณนะคะ ค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นน่ะพยายามนะคะทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ สนุกสนานจะได้แบบเปล่งประกายพลังงานที่ดีออกไปเยอะๆนะคะ ขอให้คุณแบบเขาเรียกอะไร อย่าคิดลบนะคะ อย่าคิดมาก ถ้าคิดมากเนี่ย พลังงานลบก็จะส่งออกไปในทางที่ไม่โอเคนะคะ มันก็จะตีกลับมาแล้วก็ทำให้คุณแบบเครียดหน้าตาก็จะหม่นหมองใช่ไหมคะ ไม่สดใสร่าเริง เพราะฉะนั้นไพ่อยากจะแนะนำว่าให้คุณอ่ะคิดบวกนะคะมากๆนะคะ ให้มีพลังงานด้านดีๆไว้เยอะๆนะคะ จะได้แบบส่งพลังออกไปยังคนรอบข้างและคนใกล้ชิดของคุณนะคะ โอเค อันนี้นะคะ เป็นภาพรวมกว้างๆเลยของคนที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้ขอให้เปิดใจกว้างๆรับ เพราะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ โอเค ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกท่านเจอความรักที่ดีๆ สมหวังนะคะ วันนี้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย